ครั้งนี้ผมมาลองก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ เป็นร้านที่ได้รางวัลมิชลินไกด์ด้วยนะ พอเข้ามาในร้านนี่คือเห็นต่างชาติหลายโต๊ะเลยนะครับ จานแรกนี่ก็คือเส้นใหญ่อบไก่ทุกคน สัมผัสแรกเส้นใหญ่ก็คือกรอบนอกนุ่มในนะครับ กัดไปคำแรกจะกรอบแต่ข้างในยังนุ่มอยู่ พอกินพร้อมกับไข่อบเยิ้มๆมันช่วยเพิ่มความนัวได้มากเลยครับ
ส่วนอันนี้เป็นเส้นหมี่ขาวคั่วไก่บวกแฮมและก็ปลาหมึกนะ
พอได้ไข่เยิ้มๆมาแบบนี้มันเพิ่มความนัวขึ้นจริงๆครับ ตัวเส้นหมี่ด้านนอกของเขาจะมีความกรอบนะครับ แต่ข้างในจะไม่ได้แห้งมากนะ เส้นหมี่ขาวกับบะหมี่จะบวกเพิ่ม ห้า บาทนะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบเส้นใหญ่มากกว่านะ ร้านนี้เขาเสิร์ฟเป็นซุปมะนาวดองด้วยนะทุกคน และที่สำคัญก็คือทุกโต๊ะจะต้องมีเจ้านี่ครับ หนังไก่ทอดมากรอบๆเค็มหน่อยๆ โอ้โห อร่อยเลยครับ ใครผ่านมาแถวห้าแยกพลับพลาไชยก็มาลองกันได้ครับ กับร้านแอนก๋วยเตี๋ยว